ครับเดินมาเลย วันนี้ ก็มีคน สั่งลูกปลาอีกนะคะ2 กิโลนะคะ
ยกเลยนะ
ค่ะช่วงนี้หน้าฝน
ยกได้ยก
จะขายลูกปลากันนะคะวันนี้เขาสั่ง2 กิโลนะคะมาดูนะคะจะ ได้ปลาไหมลูกปลาไหมนะคะ
ใส่หลักคือบ่เห็น
ได้ไหมคะคุณยาย ได้อยู่
2-3 ตัว
บาทแรกได้อยู่ค่ะ3 ตัว 4 ตัวค่ะ ตั้งแต่ฝนตกน้ำเต็มบ่อแล้วก็ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ น้ำเต็มสระแล้วค่ะ ทุกคลิปก็จะมีพระเอกนะคะพระเอกน้อยของเรา <laughs> อยู่กับธรรมชาตินะคะ จะได้แข็งแรง เห็นไหมน่า ถึงคุณยายเลยไปดูยายมูลยก ลูกปลาขายกัน อ่ะค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดินลงไปเลยครับ
ไม่เห็ดผีเบื่อไหม
ไม่มีเห็ดผีเบื่อมันเปื่อยหมดแล้วลูกฝนตก อ่ะค่อยๆเดินครับ
เห็ดผีเบื่อเปื่อยยัง
ครับค่อยๆเดินนะ
เห็ดผีเบื่อมันเปื่อย
เปื่อยหมดแล้วครับค่อยๆเดินนะ
เห็ดผีเบื่อตายยัง
ตายหมดแล้วครับ
แต่อุ้มหน่อย
อ่ะยายอุ้มกุมหน่อยอ่ะยายจับอ่ะ
อุ้มเลย
นี่ไง
ไม่มีผีเบื่อแล้ว
ครับ ไม่มีเห็ดผีเบื่อเลย
มันจะเห็นแล้ว
เห็ดละโงกก็หมดแล้วเราเก็บไปกินหมดแล้ว ต้องรอให้ฝนตกอีก
ขอให้มีเห็ดแล้วมาดิ
ครับ
ที่เป็นตัวนี้ถ้ามีเห็ด
เดี๋ยวดูคุณยายที่นี่ยกไหมคุณยาย วันนี้ยายตุ้มไม่ได้ยกนะคะเพราะว่า
นั่นมันคืออะไร
ยายตุ้ม กลัวหลานงอแง เดี๋ยวดูคุณยายมูลยกดีกว่า
มันคืออะไรนั่นคืออะไร
มันคือน้ำกินลูก
น้องกินมีอะไรบ้าง
อ้าวได้กี่ตัวคะ
น้ำแข็งบอก
ได้4 ตัวโอเคอยู่ค่ะ ค่อยๆยกไปเนาะคุณยายเนาะกว่าจะได้2 กิโล <laughs> กว่าจะได้เงิน180 บาท อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา ถ้าไม่ขยันก็ไม่ได้ตังค่ะยุคโควิดนะคะ เงินเล็กเงินน้อยก็มีค่านะคะใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะท่านผู้ชม ครับโอ้ มีเสียงพระเอกน้อยแมงแมง ยกบาทที่3
บ่มีดุกดิกดุกดิกเลย ได้กี่ตัว
เนี่ยลูกปลาอยู่ตรงกลางเห็นหัวมันจุ๋มยุ๋มยุ๋มอยู่หัวดำดำ
ได้สามตัว
ลงตรงกลางไม่ได้เนาะมันลึกท่วมหัวไหมนี่
มันลึกละได
ตรงนั้นยังเอวเนาะตรงกลางก็ท่วมหัว
ก็ข้างหลังนี่เป็นตามีเฮ็ดละโงกขนาดเลย
<laughs> เดี๋ยวจะเลาะ
นี่ล่ะ
ข้อไก่ก็น้ำ จะถึง
เลยเนี่ย
ใต้ข้อไก่แล้ว ดูคุณยายยกนะคะดูคุณยายมูลยก อ่ะ
มันแล้วแต่จังหวะมันได
ดูคุณยายยกบาทที่สี่นะจะได้ไหม
ได้กี่ตัวบะกิม ได้ตัวเดียวบะกิม
แม่ข้าอยากกลับมา
ได้ตัวเดียว
อยากกลับมาเลย
เอียดละ
เอาบาทต่อไปดูสิ
บาเรงเกลียไปต้น
เอาเชียร์ยายหน่อยสิเชียร์ยายหน่อยสิ
อู้ อู้ อู้มีไหม อู้ ไม่เห็นมีสักตัวเลยกิม
เอา ง่อยบาทนี้ง่อย
โอ้บักหอยเก็บบักหอยแกงบ่
ง่อยง่อยบ่ได้เลย บาทนี้ได้บ่ โอ้ได้อยู่นะบาทนี้นะ ถึง10ตัวบ่
ที่ไม่ตก
ได้อยู่บาทนี้ ได้กี่ตัวจ้าบาทนี้
ได้ตัวนึง
<laughs> อ่ะมาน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  ดูซิบาทนี้ได้บ่ดูซิยกขึ้นหน่อย ยกหน่อยค่ะคุณยายมูลคนสวย
สะดุ้งมันใหญ่
จะดุ้งใหญ่มันหนักดิ ได้อยู่ได้อยู่6-7ตัว
ได้เด้อรอบนี้เด้อ
แม่ตุ้มพัง
พังแล้ว ได้กี่ตัว
โอ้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 
แม่ ยุ่งดังค่ะ ตกลงมาไปตายยามหมอ
ปอปลาตากลม
ที่ปองปยัง
อีตัวยาย
จักบ่ได้นะ
เอาสลามนั่นออกหน่อย
พยายามพยายาม จะได้ไหม
โอ้ได้อยู่บาทนี้ พอครึ่งโลละบ่4-5 บาทนี่ <laughs> ผิดจังหวะ ผิดจังหวะเหรอคะ
จับ
โอ้ยใส่ละมันติดใส่ละคุณหมอ
<laughs>
ปลาไปหมด
ปลาไปหมดเลย <laughs> ดีตัว
โอ้ ยังอยู่เด้อขนาดมันติดยังอยู่เด้อ
ดีตัวไม่หัวดวนต่วมลงไปในน้ำ
โอ้ยังอยู่เด้อครับเด้อ
โอ้ สงสัยมันออกมาจากดงผักบุ้งที่ยาย
มันออกหลายอยู่ดอกตอนยกอันเนาะ
ยกผิดจังหวะ
มันบ่ขึ้นไหนเด้
ได้พอโลหรือยังยาย
เออฮอดอยู่หนา
เขาสั่ง2 โลใช่ไหม
บ่าวยงเหรอ
เราก็เยอะ
หลายเราสั่งหลายแต่ได้สัปใดก็ให้เราสัปนั้นนะ
อ๋อ
โอ้ยปลาออกหมด
<laughs> ไม่เป็นไร เอาอีกบาทหน้า <laughs>
นี่หนูนี่หนู
วีว
คุณยายยกไป10
ู
บาทได้1 กิโล คุณยายจะเอาปลามาเทใส่กระชังแล
เนาะเฮา ถ้าน้ำเยอะยืนตรง้นี้เอาอันนั้นมาใส่แล้วยืนตรงนี้ก็ได้
ว น้ำมันลึกมากเลยเนาะ เอามา เอาฝีมือมาให้ชมหน่อยนะ
มากิน
เอาฝีมือมาให้ชมหน่อยนะ
เอาลุดแล้วข้างหนึ่งบอก
เอาขามันรุดลงว่ะ เอายายขอดูนะโอ้ได้อยู่ โอ้ยแบบนี้ก็เป็นแต่ซื้อแล้วไปเลี้ยงแป๊บเดียวก็ใหญ่แล้วเนาะ
งามเนาะ
โอ้ล่ะ
สวยด้วย อันอยู่ในกระสังนี่กระซ้ำนี่ละได
จ้า
ปลามีอยู่ได้นี่
เราต้องรักของบ้าน
เยอะอยู่ได้
ได้1 กิโลละ
ได้ประมาณ
ค่ะคลิปแรกก็
น้อยๆ
จบแค่นี้ก่อนนะคะ
คุณเอาของคุณยายตุ้ม
เรากะว่าได้1 กิโลแต่คุณยายโมนบอกว่า
คุณก็อย่าเอาของคุณยายตุ้ม
ได้ประมาณ2 กิโลนะคะก็ได้แล้ววันนี้180 บาท
คุณก็จะยกเหมือนกัน
เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีที่พระเอกนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีที่พระเอกรูปหล่อนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
พระเอกใส่